น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแน่ สาวแอนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องแอน อำนาจเจริญน้องทินร้อยเอ็ดคนชื่อกระทิน น้องนรินทร์อยู่มุกดาหาร สาวน้ำสกลสาวมนน้องคา สารคามน้องอาย
สวัสดีครับ
สาววิไล
วันนี้เฮามาเบิงไฟกระเดื่องนะครับ
เป็นคนบึงกาฬ
ไฟวิ่งตามเสียงกระเดื่องนะครับ
โคราชน้องสม
ประกอบด้วยนะครับ
นคร
มันจะมีกล่อง control นะครับผมกล่อง control หนึ่งกล่องนะครับผม
พนมน้องตาล ชัยภูมิน้องแอคนนั้นสาวอันอันน้องบัวลำพู
นี่นะครับคือกล่อง control นะครับ
คือทอดทุกคน
เป็นกล่องน้อยๆนะครับแข็งแรงนะครับ
ถึงโดนแล
อ่าเป็นกล่องส้แตนเลสนะครับ
วบ่พอนา
เป็นกล่องอลูมิเนียมนะครับ
เบอร์ที่ให้มา
แข็งแรงทนทานครับผม
ยังเมมติดมือถืออยู่
ใช้งานด้วยกันสองโหมดนะครับผม
บ่ได้ โทรหา บ่ได้แปลว่าลืม
เดี๋ยวผมจะอธิบายการใช้งานเบื้องต้นให้ฟังนะครับ
ที่เคยไปมาหาสู่
อ่านี่นะครับนี่คือกล่องนะครับ
ยังอยู่ในใจ
การต่อสัญญาณนะครับผม
เสมอ
ด้านหลังนะครับจะเป็นสัญญาณไฟเลี้ยงนะครับ สัญญาณไฟเข่านะครับเฮาต่อจากอะแดปเตอร์นะครับโดยปลั๊กนะครับ
สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องอ่ำ
ที่ทางเฮาเฮ็ดให้ไว้ให้เรียบร้อยนะครับเพียงเฮานำ
สาวบุรีรัมย์ คนนางรอง
สายไฟเส้นนี้นะครับ
ชื่อจอมเคย
ไปเสียบปลั๊กไฟนะครับ แล้วเฮาก็มาเสียบเข้ากับตัวเครื่องนี่นะครับ
ศรีสะเกษน้องน้ำทุกน้ำจำได้เสมอ
อ่าตอนนี้ก็ไฟกับเขาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ
ทีมงานภาคใต้
ตรงกลางนะครับ
แต่หู
ตรงกลางนี่อาจจะเป็นโหมดนะครับ
อดทุกคน
สัญญาณออกนะครับ สัญญาณออกไปหาไฟนะครับ ไปหาแผงไฟนะครับ ทางเฮาก็ได้เฮ็ดเป็นสายลิงก์สัญญาณให้เรียบร้อยนะครับ เฮาก็มีหน้าที่เสียบอย่างเดียวนะครับผม ปึ๊บเสียบเข้าไปนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งจากตัวนี้นะครับ ช่องนี้เป็นเสียงเข่านะครับ เป็นช่องเสียงเข่าจากลำโพงนะครับผม
ทอดทุกคน
เฮาก็เอาสายลำโพงเฮามาเข่าเลยครับ
ถึงดนแล้วบ่พอนา
เฮาต่อพ่วงมาจากตู้เบสนะครับ เพื่อสิได้เสียงกระเดื่องเสียงกลองดำตึบๆนะครับ
เบอร์ที่ให้มา
ให้ไฟมันแล่นตามเสียงนะครับ
ยังเมมติดมือถืออยู
แล้ว
่
วิธีการใช้งานนะครับวิธีการใช้งานนะครับ
บ่ได้ โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้
อ่ามันจะมีอยู่ มันจะมีอยู่สี่โหมดนะครับ
คนที่เคยไปมาหา
อันนี้คือโหมดเสียงเข่านะครับ
สู่
โหมดเสียงเข่านี่นะครับ
ยังอยู่ในใจ
อ่า
เสมอ
มันจะใช้ปรับเสียงที่เขามาจากตู้ลำโพงเฮานะครับ ปรับให้หลอดไฟ
สุรินทร์น้องอ่อนยโสธ น้องอำ
อ่าวิ่งถ้าสมมติว่ามีเสียงกระเดื่องไฟมันก็สิแล่นขึ้นนะครับ
สาวบุรีรัมย์
นี่ครับตัวอย่าง
คนนางรองชื่อจอเคยเจอ
สมมุติว่านี่นะครับ
ศรีสะเกษน้องนาง
ไฟเฮาแล่นขึ้นนี่นะครับ
ทุกนางจำได้
มันยังบ่แตะหลอดสุดท้าย
เสมอ
เฮาก็เร่งวอลลุ่มตัวนี้นะครับ
ถึงงานภาคใจอดเจอแต่หูแน่เด้
เร่งวอลลุ่มตัวแรกให้มันแตะขึ้นแตะหลอดสุดท้ายแต่ว่าถ้ามันแตะแล้วหรือมันแห้งเกินไปเฮาก็ลดลงนะครับผม
คน
นี่คือโหมด ใส่งานตัวแรกครับผม ตัวต่อมาครับ
ถึงงานภาคใจ
เป็นโหมดเปลี่ยนสีหยดน้ำนะครับ
อดเจอแต่หูแน่เด้
คำว่าสีหยดน้ำนะครับ
อ คิดฮอดทุกคน
คือไฟ สีม่วงนะครับ ที่มันเลียนลื่นๆๆๆลงมาผู้เดียวตอนมีเสียงกระเดื่องนะครับเนี่ยครับไฟที่เป็นหยดลงมาน้ำก้นมูนั่นอันนั้นคือสีหยดน้ำนะครับเราสามารถกดเปลี่ยนได้นะครับตอนนี้มันเป็นสีม่วงอยู่เนาะเดี๋ยวผมจะกดเปลี่ยนให้เบิ่งนะครับ ผมเปลี่ยนให้เป็นสีแดงเปลี่ยนให้เป็นสีเขียวนะครับ ต่อมาครับโหมดต่อมา เป็นโหมดเปลี่ยนสีหลอดนะครับ สีหลอดที่มันเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ จากตอนนี้มันเป็นไฟสามสีผสมกันนั่นมั้งผมสิเปลี่ยนสีมันนะครับผมมากดเข้าไปนะครับ นะครับมันก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับตอนนี้เป็น อ่าตอนนี้เป็นสีอย่างแน่
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ
ปั๊บกดไปเรื่อยนะครับมีอยู่ยี่สิบอ่ากว่า
ที่เคยพบโชว์ที่ท่าตะโกตอนงานสงกรานต์
step นะครับแต่ว่าสีน่ะมีอยู่แปดสีนะครับแต่ละหลอดนะครับ
อยู่ไกลกันคนที่คิดถึงคนนครสวรรค์
นะครับ แล้วโหมดสุดท้ายครับ สุดท้ายคือปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับ
ส่วนกลางจังหวัดยมน่านรวมกระแสทานประสานใจ
เปลี่ยนโหมดหรือเปลี่ยนรูปแบบในการเล่นนะครับ
คน ที่คนอีสาน
อ่าเปลี่ยนโหมดหรือเปลี่ยนรูปแบบในการเล่นนะครับเดี๋ยวผมสิกดตัวนี้นะครับปุ่มสุดท้ายนะครับสมมติว่ามันเล่นเล่นอยู่รูปแบบนี้นะครับผมก็สิเปลี่ยนปั๊บ
ถิ่นฐานไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพ เหมือนต้อง
นะครับเขาก็สิเปลี่ยนรูปแบบในการเล่นของเขานะครับ
มน วันวันไม่ไหว หัวเอ๋ยหัวใจรักนางแทบล้น
มีอยู่ทั้งเบิดยี่สิบกว่าโปรแกรมนะครับ
ไฟฝันต้องการหน้ามนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญ
นะครับนี่คือโหมดตามเสียงกระเดื่องนะครับแล้วเข้ามาเบิ่งอีกโหมดหนึ่งครับโหมด standby นะครับ นี่คือโหมด standby ครับถ้าผมมีเสียงเพลงหรือเสียงกระเดื่อง หรือเสียงหยังก็ตามแต่นะครับที่เฮาต่อเข้ามาในช่องลำโพงเขานะครับ เครื่องกสิกลับออกมาเล่นโหมด standby ทันทีนะครับ แล้วโหมด standby ก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบโดยการกดปรับโหมดคือกันครับ ครับกดปรับโหมดเขาก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆของเขานะครับ ปั๊บ สมมติว่าผมตั้งไว้ที่โหมดนี้แต่ว่าผมบ่มักสีนี้นะครับผมก็สิกดตรงกลางนะครับที่มันบอกว่าเปลี่ยนสีหลอดนะครับ ปั๊บ ปั๊บมันก็สิเปลี่ยนสีนะครับ นี่ครับ แล้วปุ่มสุดท้าย volume ตัวสุดท้ายนี่คือตัวหยังนะครับ นี่คือ ตัว ปรับความเร็วนะครับ ปรับความเร็วในการเล่นโหมด standby นะครับ นี่ครับเฮาหมุนขึ้นมันก็แล่นเร็ว นะครับ เฮาหมุนลงมันก็ช้าลงนะครับ อันนี้ ตามที่ค่าต้องการเลยนะครับเสียมันช้ามันเร็วนะครับ นี่คือการใช้งานคร่าวๆนะครับของ ไฟวิ่งตามเสียงนะครับ ไฟวิ่งตามเสียงนะครับผมสนใจสอบถามรายละเอียดได้ทาง Facebook THANACHAI SOUND&LIGHT นะครับ หรือสิเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทักมาทาง ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ แปด สี่ แปด หรือสิเป็นติดต่อเบอร์โทรเบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ แปด สี่ แปด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอทันที ผลงานกระลองกระล่ำฝากพี่ตอนน้องในช่วงนี้ครับไปเลยผลงานกระล่ำในมอได้ซึ้งกันครับ มักเด้มักผู้สาวฟังลำเด้เนาะ แอบมักผู้สาวฟังลำเจ้าผู้แก้มอับคำยิ้มงามงามผมยาวยาวไอ้หนุ่มหมอลำเลี้ยวมองน้องจะเล่นข่าวอยากไปบอดเมาน้ำเจ้าสิได้บ่นอ